อาการเครื่องพ่นยา ไฟไม่ออกหัวเทียนครับ อันดับแรกเดี๋ยวลองเช็ค สวิตช์ก่อน ผมเคยเจอกรณีสวิตช์ค้าง มิเตอร์วัด ใช้ยานที่ มันมีเสียงเป็นปี๊บเลยครับ เงียบนะครับ แสดงว่าสวิตช์ไม่ค้าง เดี๋ยวตรวจสอบจุดอื่นต่อไปครับ เดี๋ยวตรวจดูสภาพคอย สังเกตว่าหน้าสัมผัสคอย สกปรกมากครับ แล้วก็ตรง ตรงมูเล่ มีคราบ มันจะเป็นคราบน้ำมัน ภาพเขม่าครับ เดี๋ยวลองล้างดูครับ อันนี้ก็ได้ล้าง ล้อแม่เหล็กแล้วนะครับ แล้วก็ หน้าสัมผัสของคอย แล้วก็กระดาษทรายขัดนิดนึง หลังจากเมื่อกี้ผมได้ล้าง ชุด หน้าคอนแทคตรงคอยที่มันสกปรกแล้วก็ล้าง ตัวนี้ ตรง มูเล่จานไฟไปแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ไฟเหมือนอาการเหมือนจะออกบ้างไม่ออกบ้างครับ หลังจากนี้ผมก็ เมื่อกี้ผมได้ลอง อ่าลองปรับตั้งไฟนะครับโดยการไขน็อตสองตัวนะครับ ขยับขึ้นลง เอาให้ใกล้เคียงกับโมเล่ที่สุด ตัวโมเล่นะครับ เอาให้ใกล้เคียงกับ ตัวโมเล่ตัวนี้ อย่าให้ติดอย่าให้ชิดมากครับ ก็ลอง ลองประกบ ประกบใส่น็อตแล้วก็ลองดึง สตาร์ทดู เอาแค่ไม่ติดแล้วก็ถอดมาดูว่าถ้าขูดมีเสียงขูดมันจะมีรอย ขูดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลองมาเช็คไฟกันอีกทีว่าไฟออกมากออกน้อย ถ้าเราปรับตั้งระยะตัวนี้ได้แล้วเดี๋ยวลอง ต้องลองเอาตัวนี้ใส่กระจานไฟ ดูนะครับว่ามันเบียดไหม ถ้าอาจจะฟังเสียงไม่ได้เดี๋ยวลองง่ายๆนะครับเขม่าเนี่ย ถูทาไปครับ เดี๋ยวเราค่อยล้างใหม่ต่อ คือเราจะรู้ว่าเราลองใส่ประกบดู เพราะว่าเครื่อง แต่ให้ลงล็อกนะครับ เครื่องมันจะมีล็อก มันจะมีล็อกมีติ่ง ติ่งล็อกอยู่ตรงนี้สองฝั่ง ประกบประกบดูครับ จะลองหมุน หมุนมูเล่ดูครับ ฟังจากเสียง เหมือนมีอาการ เบียด นิดๆนะครับ เดี๋ยวดู อ่ะ กล้องไม่แน่ใจโฟกัสหรือเปล่าสังเกตนะมันมีรอย ครับเขม่าที่เราปลายมันจะหายไป ลักษณะเหมือนมีอาการขูดกันนิดนึง เดี๋ยวขยับอีกนิดนึง ขยับขึ้นครับ ที่หาระยะจน ได้ว่ามันไม่เบียดกับโมเล่ เดี๋ยวจะลอง สตาร์ทดูนะครับว่า ประกายไฟเป็นยังไง ขออภัย ขออภัยที่ต้องใช้เท้าช่วยนะเพราะไม่ถนัด สังเกตหัวเทียนนะ ไฟไฟมานะครับ ก็ที่เราทดสอบนะครับแล้วว่าไฟ นอกแล้วตอนนี้ประกอบเข้าไปในเครื่องครับเดี๋ยวลอง ติดว่ามันจะติดไหมนะครับ ติดแล้วครับ ติดแล้วครับติดแล้วครับ แต่เครื่องตัวนี้อาการเหมือนเครื่องมันมีกำลังเนื่องจากสปริงคลัตช์มันห่าง สปริงคลัตช์มันห่างเดี๋ยวพอลูกค้าได้อาจจะถ่างสปริงที่ไหนมาเดี๋ยวต้องหุบเข้าครับเพราะว่า มันจับ ปั๊มแล้วมันกินกำลังเครื่อง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ การ ตรวจเช็คแก้อาการไฟไม่มาของเครื่องพ่นยานะครับ ก็ เสียงอาจจะเบาไปบ้าง ก็ต้อง ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับถ้าหาก ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิป ต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ